<laughs> ประโยคนี้มันกินใจผมจงเดินตามเส้นทางของตัวเองแล้วใครจะว่ายังไงก็ปล่อยเข้าไปใช่ไหมมันเท่มากเว้ย สวัสดีครับผม Zombie Sensei นะครับก็ได้ไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่ง Netflix ก็แบบปล่อยซีรีส์มารัวๆเลยที่เป็น original ของ Netflix อะ Start Up Alice in Borderland Sweet Home อะไรที่ที่ปล่อยมาล่าสุด Sweet Home ก็เออเพิ่ง spoil กูนะเว้ยก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นซีรีส์นอกกระแสเลยแล้วผมก็เพิ่งดูมันจบไปอะชื่อเรื่องว่า Follower ก็จะเป็นเหมือนกับว่าอธิบายบทบาทของสตรีในประเทศญี่ปุ่นว่าแบบเป็นสายงานที่แบบว่าสายดาราสายนักแสดงสายอะไรทุกอย่างที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กแนะนำให้ดูมากเลยครับดีมากๆแล้วมันเกี่ยวอะไรวะเรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าพลังของผู้หญิงมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับเมื่อนึกถึงผู้หญิงก็จะนึกถึงของหวานระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับซึ่งของหวานระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของหวานหลายอย่างมากเลยที่แบบว่าเป็นที่นิยมมากๆเค้กบิงซูของหวานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยและทวีปเอเชียนั่นก็คือชานมไข่มุกรู้สึกว่าเทรนชานมไข่มุกเนี่ยมันมีมาแบบสอง สาม สี่ ห้า หกปีแล้วมันก็ไม่มีวี่แววที่ว่าจะ drop ลงผมเชื่อว่าปีต่อๆไปชานมไข่มุกก็ยังขายดีขายดีอยู่เพราะว่าผมเองก็ชอบกินครับถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้คลิปวันนี้มันเกี่ยวอะไรกันก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันครับเพราะว่าไอของที่เอามาวันนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวกันเหมือนกันครับก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชานมไข่มุกมันเป็นไปได้ไงวะก็เลยทำการค้นคว้าวิจัยผ่านมาทางอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า Facebook นะครับเจอคนแชร์อยู่การเล่น Facebook เป็นการวิจัยเหรอวะเจอมาม่าที่เป็นรสชานมไข่มุกแล้วเขาก็มีลิงก์แปะสั่งด้วยผมก็เลยลองเข้าไปสั่งดูเพราะผมอยากท้าพิสูจน์ว่าชานมไข่มุกกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้ากันได้ยังไงผมเป็นคนที่นับถือในท่านโมโมฟุกุอันโดมากนะครับก็คือผู้ที่คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ้าแรกของโลกนะครับศาสดาของเราทุกคนนะครับที่ทำให้เรามีอาหารกินในยามฉุกเฉินมาม่าเชิญบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชานมไข่มุกครับผมวาดวงแหวนด้วย ไอ้กระแทกมือตอนนี้นะครับก็คือก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชานมที่หลายคนเคยเห็นกันใน Facebook แล้วน่าจะมีหลายคนรีวิวไปแล้วตอนที่ลงคลิปนี้มันก็แปลกดีนะมาจากประเทศอะไรผมยังไม่รู้เลยมีเมมีบาโบพันไดซือความแปลกของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากว่ามันเป็นรสชานมไข่มุกแล้วเนี่ยมันสามารถกินแบบร้อนก็ได้กินแบบเย็นก็ได้ถ้าให้เดานะมันเหมือนกับว่าแบรนด์เนี่ยมันก็คือแบรนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประเทศอะไรกูยังไม่รู้เลยแล้วมันกินได้ปะเนี่ยกินแล้วจะตายปะเนี่ยกินแล้วจะหายเป็นพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีอย.ผ่านเข้ามาในประเทศไทยได้ยังไงก็ไม่ แล้วก็คิดว่าไออันเนี้ยก็น่าจะเป็นแบรนด์ของชานมไข่มุกสักแบรนด์นึง collab จนเกิดเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้ตามรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าให้เม็ดไข่มุกมาเลยถ้าใครอยากสั่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในข้างล่างกระปุกหนึ่ง <laughs> กระปุกมันเป็นเกิดขึ้นระหว่างกับคำว่ากระป๋องกับกระปุกเจ็ดสิบห้าบาทต่อกระปุกนะครับราคามาม่า resale ดูดีอยู่นะเนี่ยแกะกันดูเลยเฮ้ยทุกคนไข่มุกมีไข่มุกจริงๆมีส้อมให้เห็นชิน อ้าว อ่าต้องค่อยๆค่อยๆเฮ้มันคงคอนเซ็ปต์มากเลยก็ไม่คิดว่าการกินมาม่าที่มีชานมไข่มุกเนี่ยมันก็ให้หลอดมาเหมือนกันครับมีบะหมี่สำเร็จรูปอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีผงเครื่องปรุงสองอันสิ่งที่ประหลาดที่สุดก็คือไข่มุกกับหลอดเดี๋ยวผมจะแกะอีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปต้มแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นกันเทียบกันว่ากินแบบไหนมันจะอร่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันโชว์ ผงอะไรก็ไม่รู้จะเป็นผงนมนั่นเนี่ยเออน่าจะเป็นผงนม รสชาติเหมือนคอฟฟี่เมทผมเป็นคนที่ทำมาม่ารสต้มยำกุ้งแล้วจะต้องใส่นมทุกครั้งเพราะมันเพิ่มความอร่อยมากขึ้นก็ไม่เชื่อก็ลองไปทำได้อันนี้อะไรวะน่าจะเป็นผงแบบเดี๋ยวนะพี่ก็ชิมแบบ รสชาติแม่งไม่เป็นมิตรเลยเว้ยคือมันไม่ได้เป็นแบบว่ารสทั่วไปแล้วก็ไปผสมกับชานมนะมันคือรสชานมเลยแต่แม่งทะลึ่งมีพริกด้วยมันทำเพื่ออะไรแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากูซื้อมาเพื่ออะไรมันเป็นไข่มุกหรือมันไข่ปลาวะเนี่ยมาเป็นก้อนเลยเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้สองอันใส่น้ำร้อน การต้มมาม่าที่รู้สึกว่า กินค่อยไม่ดีเลยทุกคนหลอดแม่งเจ๋งมากเลยหลอดชานมไข่มุกคามิโนริโนโกคิวอิจิโนกาตะสายฟ้าฟาด ตกลงกูจะพูดไทยหรือพูดญี่ปุ่นก็ผมทำมาสองถ้วยนะครับถ้วยหนึ่งเนี่ยผมจะตั้งใจกินแบบร้อนไอ้ผงขาวๆใช่ไหมมันคือผงนมเว้ยแล้วก็ไอ้ผงแดงๆอีกอันเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนผงพริกหรือว่าอะไรที่ทำให้แบบรสชาติมีความเป็นของคาวมากขึ้นเป็นชานมผสมกับพริกรสชาติออกมามันเลยไม่ค่อยน่าอร่อยเท่าไหร่งงๆอ่ะเออมันมีเม็ดไข่มุกอ่ะเห็นป่ะเห็นเนาะเออแล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองทำแบบเปรียบเทียบกันว่าเป็นแบบเย็นกับแบบร้อนว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอันนี้ผมใส่น้ำน้อยมันจะได้แบบกินแบบเย็นๆได้ ไอซ์ ทุกคนอย่าลืมล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะมันก็ละลายเข้ากันเองแหละผมเชื่อว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกรสชาติในโลกทุกยี่ห้อในโลกเนี่ยเขาต้องทำไปที่เน้นน้ำซุปครับเพราะว่าเส้นจริงๆอ่ะมันก็คล้ายๆกันหมดน้ำซุปเท่านั้นที่อร่อยที่สุดจะลองชิมดูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสแปลกๆมีเยอะมากมายแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าไม่อยากกิน อิตาลีมัส ไม่อร่อยเลย เม็ดไข่มุกดู อืม เจอข้อดีแล้วคือเม็ดไข่มุกเนี่ยมันเหมือนเป็นไข่มุกที่แบบต้มน้ำผึ้งอ่ะไข่มุกอร่อยมากได้ความรู้สึกเหมือนไข่มุกไข่มุกน้ำผึ้งของแบร์เฮาส์เลยขนาดนั้นเลยนะเราลองชิมเส้นแบบร้อนอิตาลีมัสรอบที่สอง อันนี้เขาบอกว่ากินแบบเย็นได้ผมก็ใส่น้ำแข็งไปแล้วนะ อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้คนดูประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านคนกำลังรอดูอยู่อารมณ์เหมือนกินบะหมี่เย็นแหละอิตาลีมัส ปกติที่ผ่านมาผมทำอาหารกินเองแล้วรสชาติมันแย่บ้างไม่แย่บ้างแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนี้ส่วนตัวนะมันกินไม่ได้มันเหมือนกินชานมร้อนๆที่แบบจืดๆแล้วก็เผ็ดๆอ่ะเราจะต้องมารับผิดชอบสิ่งที่เราซื้อมาเพื่อเท่าไหร่ไม่รู้ขึ้นตรงเนี้ยคือแบบเย็นผมน่าจะพอรับได้อยู่อ่ะอันนี้แบบมีไข่มุกด้วย ผมกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาหลายรสหลายยี่ห้อแล้วแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้ครับผมจะกินให้มันหมดให้ดูโอตาคุบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคนนี้จัดการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชานมไข่มุกนั่งกินบะหมี่เผ็ดยังดีกว่าเลยซ่า ถ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เกลียดที่สุดในโลกคืออะไรขอตอบเลยว่าอันนี้ พี่ดิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป import จากต่างประเทศอร่อย มากเลยจริงๆสาบานได้
ไข่ปลาเหรอ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
อืม อร่อยอ่ะ
ฮะ
อร่อย
เอ้าอร่อยเฉย